สวัสดีครับผมโจฮักนะสารคามวันนี้นะครับ ไม่เห็นหน้าตากันนะท่านผู้ชมเราก็จะมาทำความรู้จักกันกับสมุนไพรนะครับที่เขาเรียกว่าขิงใบเดียวนะครับเอ๊ะท่านผู้ชมเคยทราบไหมว่าขิงใบเดียวเนี่ยเป็นสมุนไพรนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะได้แต่ว่าโจขอบอกเลยว่า หายากท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นไม้นะครับประเทศเพื่อนบ้าน ก็คือบอกให้ก็ได้นะครับก็คือประเทศลาวนะท่านผู้ชม เราก็จะมาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือนะครับขึ้นมานะครับเป็นลำเลย แล้วก็เป็นใบเดียวนะครับขิงใบเดียวเนี่ยเป็นสมุนไพรที่นะครับมีกลิ่นที่แรงมากท่านผู้ชม อันนี้ก็คือในประเทศไทยเราเนี่ยหายากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งโจขอบอกว่านะครับ เขาก็จะมี สรรพคุณ ก็คือ อะไรบ้างท่านผู้ชมก็คือบำรุงกำลังของเรานี่แหละนะครับ บำรุงกำลังและก็เป็นยาอายุวัฒนะ นะครับเป็นยาอายุวัฒนะและก็พวกลดไขมันนะครับ คอเลสเตอรอลในร่างกายมากมายและก็ช่วยขับ ลมในช่วงท้องของเราแก้ท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกนะท่านผู้ชม เราก็จะได้ทราบกันนะครับว่า ไม้ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่วันนี้โจมีความพิเศษนะครับว่า จะทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นในมุมมองนะครับ โมเมนต์ต่างๆว่าที่โจเสนอนะครับ งานของในประเทศไทยเราเนี่ยมีแต่สมุนไพรในประเทศไทยเรา แต่ทีนี้นะครับ เสนอเกี่ยวกับสมุนไพรต่างประเทศบ้างท่านผู้ชมอันนี้ก็คือขิงใบเดียวแต่ท่านผู้ชมเคย เห็นไหมเนี่ย มันจะขึ้นใบเดียวโด่ขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่านะครับอ้าวอีกอันนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นใบเดียวนะครับแต่ว่ามันก็จะขึ้นมาฉีกแนวขึ้นมาเหมือนกันท่านผู้ชมถ้าเขามีลำต้นที่แก่หน่อยนึงเขาก็จะมีใบขึ้นมาอีกข้างๆนะครับ ขิงใบเดียวเนี่ยเป็นสมุนไพรที่นะครับ น่าค้นหาและก็น่าติดตามท่านผู้ชม โจจะให้บอกเลยนะครับเดี๋ยวโจจะให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ให้ดูว่าเป็นอย่างไรโจจะเอามาให้เห็นนะครับว่าเป็นอย่างไรนี่ นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในถุงอยู่นะครับ อยู่ในถุงอยู่ ส่วนนี้นะครับอ้าวอันนี้เขาก็ ขึ้นมาเป็นลำเช่นกันท่านผู้ชม ขิงใบเดียวนะครับ เขาจะขึ้นคือตามธรรมชาติจริงๆแล้วเขาจะขึ้นมาเป็นใบเดียวก่อนนะครับ แต่ส่วนที่ใช้ก็คือหัวนะครับอยู่ใต้นี้ นะครับผม อันนี้วันนี้เป็นการแนะนำนะครับสมุนไพรประเทศเพื่อนบ้านนะครับวันนี้ฉีกแนวไปเลยท่านผู้ชม นะครับ ก็คงไม่มีใครลอกคลิปมาละมั้ง วันนี้นะครับก็มีความแตกต่างกันนะครับว่าขิงใบเดียวเป็นสมุนไพรยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังบำรุงร่างกายแก้ขับลมในช่วงท้องนะครับแก้อาการท้องผูกนะครับ เขาลดคอเลสเตอรอลลดไขมันนะครับและเป็นสมุนไพรในด้านบำรุงกำลังนะครับ นี่กลิ่นเขาจะแรงมากท่านผู้ชมแค่เราปิดแค่ เนี่ยปลายใบเนี่ยกลิ่นไม่ขิงกลิ่นขิงนี่ออกเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นการเสนอแนะที่นะครับในสิ่งที่ดีๆนะครับที่โจได้มา ถ่ายทำนะครับวันนี้ อันนี้ก็เห็นมุมมองหลายอย่างนะครับมากมาย นี่ก็จะมีนะครับ ปลายใบที่สวยมากท่านผู้ชม ก็จะมี เป็นลำขึ้นมาลำเดียวอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็เป็นใบอย่างนี้เลยนะครับ ขิงใบเดียวนะครับจากประเทศลาวนะครับจริงๆแล้วสรรพคุณมันมีมากมายท่านผู้ชมแต่วันนี้โจก็จะแนะนำนะครับ ว่าสมุนไพรที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขามีความสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขิงใบเดียวชะงัดนักแลบำรุงร่างกายเป็นสมุนไพรยาอายุวัฒนะ